ทุกคนมีสิทธิ์ทำความดี แต่ความดีนั้นต้องประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์บนพื้นฐานของความถูกต้อง เพราะคำว่า ทำความดี นั่นหมายถึงการทำความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่น แต่ถ้าการทำความดีนั้นแล้วสร้างความสุขให้แก่ตนบนความทุกข์ของคนอื่น นั่นก็เป็นความดีแท้จริงไปไม่ได้ ภาชนะที่รั่ว ไม่ว่าเราจะพยายามตักตวงความสุขลงไปเท่าไหร่ มันก็ไม่มีวันเต็ม ความสุขจะเต็มได้ จำเป็นต้องทำภาชนะที่รองรับ คือหัวใจดวงเนี้ย ให้เต็มบริบูรณ์ให้ได้เสียก่อน นั่นก็คือการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นั่นเอง เพราะศีลห้าหมายถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นเครื่องหมายของความดีที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ จงภูมิใจในความดีที่ตนทำ แม้น้อยหนึ่ง มันก็คือความดี